อ่าไปเลยลูก
Happy birthday to you.
ลอง
Happy birthday to you. Happy birthday, Happy birthday, Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, Happy birthday. Happy birthday to you.
เมื่อกี้ถูกไปใบแล้วที่ถูกใบ
สุขสันต์วันเกิด
ถูกสองใบ
คุณยายแข็งแรงคุณพระคุ้มครอง
ถ่ายรูปพร้อมเค้ก
ความสุขทั้งกายและใจ
อ่ะให้แม่ถือดิ
อ่ะคุณยายถือเค้กถ่ายรูปก่อน
อ่ะอันนี้เป็น
อ่ะเดี๋ยวหยิบให้ก่อน
อ่ะมาเด็กๆมาทางนี้ลูก เป็นของที่ระลึกเล็กๆที่ระทึกเล็กๆน้อยๆเอามาทางนี้ลูกอ่ะให้
ท่านพ่อ
เข้าไปอีกลูกเออเข้ามาลูกเข้ามาเข้ามาเข้ามา
กล้องนี้นะคะ สามสองหนึ่งโอเคค่ะ
โอเค
โอเคอ่าอ่าพี่เป็น
ธัญญานะ
พี่เป็นลืมอะไรเมื่อกี้นี้
อ๋อเอาน้องๆ เรามีของขวัญ ลืมให้ของขวัญวันพ่อตลอดว่า
ไม่เขาเรียกว่าเป็นเซอร์ไพรส์เนี่ยไปพูดทำไมเรา
ไป
เอ้า วันวันพ่อ
สุขสันต์วันพ่อ
เอาไปพอดีขอบคุณครับ
เอา
อันนี้คือไม่ได้ลืมให้นะพ่อคือมาอยู่ในกระเป๋า
อันนี้นี่นี่ที่แม่ให้มาเมื่อเช้าแหละ
จะเรียกว่าใช่ก็ได้
เอานี่วันนี้เราถ่ายเซลฟี่กับคุณยายรูปหนึ่ง
อ่ะไปเด็ก
แจ็คมาเร็ว
คุณยายถือเค้กสิคุณยายถือเค้ก
ๆ เอานี่ออกไปหรือไม่ต้อง
อ๋อไม่ต้องแล้วไม่ได้
อ่ะไปพี่ปางเข้าไปข้างใน
อ้าว
อ่ะ
ติดท่านพ่อ ท่านพ่อค่ะ
ไม่ต้อง
อ้าวแล้วท่านแม่ไม่ออกท่านแม่ไม่มาด้วย
เออ ไม่ต้อง เอาเฉพาะเด็ก
มันมีมันมีแบบมันมีพื้นที่เยอะมากเลยนะคะ
ไกลไป
เนี่ย
หนึ่ง
ใช่เนี่ยเต็มเลย
เอาเข้าไปได้เลยแม่เข้าไปเลย
สองคน
ๆเอานงไว้ไปไปให้หมดไปอ่ะถ้างั้นไป
เอาแล้วแม่
ก็เข้าไปเลยไงไป
เอาถ่าย
เอาคุณยายวางเค้กก่อน
รอบนี้มันจะเป็นเค้กโบราณแม่
อันนี้
ไปวิปัสสนามาค่ะ
อันนี้ก่อนใช่ไหม
ใช่
อธิบายกันนะ
ไปวิปัสสนามาแล้วก็ ก็เป็นเล่าให้คุณยาย
อันนี้คือ
ฟังยัง
ยังเดี๋ยวค่อยเล่า
โอ้
อันนี้คือวิทยุ
ตั้งสิบวันเนี่ย
วิทยุธรรมะคุณยายอ๋อเล่าให้คุณยายฟังคร่าวๆแล้ว วิทยุธรรมะ แล้วก็มีมันจะมีช่องแบบว่า เนี่ยช่องมันบางช่องมันก็
สามารถกดเลขได้เลย
แล้วเดี๋ยวไปลองกดให้ อันนี้แบบฟังวิทยุได้ แล้วก็อันนี้ teaser ยังไม่มีใครเห็นนะนะคุณยายเป็นหนังสือสวดมนต์ที่เป็นกับแจ็คทำไม่ได้ทำเนาะรวบรวมมาพิมพ์มากกว่า แล้วก็อันเนี้ยแจ็คบอกว่า <laughs> ไม่ควรเอามาให้คุณยายเพราะว่ามันยังพิมพ์ผิดอยู่
มันยังผิดอยู่
แต่ว่าเอามาให้คุณยายดูก่อนแล้วเดี๋ยว
ว่า work in progress
ใช่ แล้วเวอร์ชันที่เสร็จแล้วเดี๋ยวเอามาให้คุณยายใหม่
หนังสือสวด
ตั้งใจทำให้สำหรับผู้สูงอายุโดยเฉพาะ เพราะว่ามันตัวใหญ่มากคุณยาย
โอ้ยอ่านง่าย
ให้คุณยายเอาไปลองดูก่อน แล้วก็สุดท้ายหลังจากเราทำบุญกันมาแล้วเราก็
โอ้ยรางวัลใหญ่แน่ๆเลยเนี่ย
อันนี้อันนี้งวดสี่หกของที่คุณพ่อให้เราถูก แล้วก็อันเนี้ยงวดของคุณยายที่เป็นโทรมาเล่าให้คุณยายฟังมีทั้งหมดหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าใบเก้าใบเท่าไหร่
เก้าใบ
เก้าใบใบละสองพันหมื่นแปด
แปดคุณยาย
หมื่นแปด
ก็ใบใบละหกล้านห้าห้าสิบสี่
ต้องไปหกล้านปุ๊บเราก็จะ
เลขที่บัญชีลอยมาโดยไม่รู้ตัว
แล้วเลขนี้นะได้เพราะคุณยายเลยที่ไปเล่าให้คุณยายฟัง ก็เลยเอามาให้คุณยายดูยังไม่ได้เอาไปขึ้น แล้วก็ให้คุณยาย
เซลฟี่เซลฟี่
อ๋อโอเคต้องทำอย่างนี้ใช่ไหม
ใช่ มีหลายอย่าง มีหลาย item ต้องถือ
อื้อหือหนังสือสวดมนต์
อ่ะคุณยายถือคุณยาย
เดี๋ยวไปก็ได้
เฮ้ยเราเอาลอตเตอรี่มาให้คนขายลอตเตอรี่มันถูกไหมเนี่ย
เอาคนละคนขายลอตเตอรี่ไปขึ้นได้เปอร์เซ็นต์น้อยสุดใช่ไหมคุณยายคุณยายบอกว่าให้เอามาให้คุณยายเพราะคุณยายจะไปขึ้นให้
อ่ะสามสอง
อันนี้เบอร์อะไร
สามแปด
สามแปดสามแปดคือเมื่อไหร่
อ้าว งวดงวดที่ถูกนี่
งวดที่แล้วไงพ่อ
คุณยายกล้องอยู่นี่
ตุลา
แล้วแล้วเลย
อ๋องวดก่อนนู้นเนี่ย
ใช่
อ๋อ
โอเค
งวดก่อนพ่อให้
อ่ะอ่ะเอาพี่ด้วย พี่
อ้าวแมสใครตก
น้องเปล่า
พ่อพ่อถ้าไม่รู้จะซื้อเลขอะไรนะพี่ปานกดมือถือมาสักทีนึงอ่ะอยู่ดีๆก็แบบกดเอออ่ะซื้อเลขกันแหละ
โอ้โห
อะไรเอ่ย
โชว์โชว์โชว์คุณยายโชว์ก่อนเอออ่าอ่ะ
อ๋อ นี่ไง นี่ไง นี่แหละ ชื่นใจที่สุดละ
อ่ะมองมองนู่นมองกล้อง
อืม
อ่ะแจ็ค
ไปซื้อวน
สามสองหนึ่ง
ต้องอีกกล้องกล้องแม่อยู่ไหน
กล้องแม่
เดี๋ยวส่งให้
อ่ะเดี๋ยวส่ง
เดี๋ยวส่งให้
สามสองหนึ่งค่ะยิ้มนะคะ
ดวงจะถูกก็ถูก
ยิ้มนะคะโอเคค่ะ
ไม่เหมือนพี่เพนได้เลขอะแบบไม่เคยถูกเลย
ใช่
เอาไปเผื่อจะใส่
แล้วอย่างเงี้ยพ่อทำถูกแล้ว
อ่ะให้ให้หนู
อืมปากกา
เอ อ
แล้วเขาก็ทำไปเรื่อย
เอาไปใส่
สวยจังเล
ของเล็กๆน้อยๆอีกใบหนึ่งแม่ใส่อะไร
ย
พี่เพนนะได้เลขทุกรอบเลย
แต่ไม่เคย
แล้วเคยไม่เคยซื้อถูกสัก
อืม